ผม
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อวินนะฮะเอกวินสาธิกิจนะฮะหรือว่าเรียกว่ากัปตันกัปตันวินก็ได้นะฮะ
อ่ะจากที่ไหนครับผม
โอเควันนี้ก็วันที่สามมกราคมนะครับ
ต้นปีพอดี
ก็ ต้นปีพอดี
ใช่ครับ
มีความตั้งใจว่าอยากจะดูแลสุขภาพร่างกายให้กลับมาแข็งแรงเนาะเพราะว่าช่วงโควิดก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน
อือฮึ
ทำโปรแกรมนะฮะให้คนได้ฝึกเรื่องสมาธินะครับแล้วก็เจอว่าตัวเองน่าจะเป็นอาการออฟฟิตซินโดรม สิ่งแรกก็คือปวดหลังเนี่ยปวดมานานแล้ว
ครับ
มาเจอช่วงสองปีนี้ก็นั่งทำงานอยู่หน้าจอเนี่ย นะฮะก็ปวดหลังมันก็ปวดแบบน่ารำคาญนะก็พยายามเปลี่ยนที่นอนจนมานอนกับพื้นละ
อืม
นะครับก็ยังมี
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ยังมีอาการปวดหลังอยู่แบบน่ารำคาญ
ปวดหลังด้วยอืม
และสิ่งหนึ่งอ่าสิ่งหนึ่งที่เป็นก็คือว่า เวลาตื่นตอนเช้ามาเนี่ยก็จะมีอาการรองช้ำนะครับ
อ๋อปวดตรงส้นเท้าด้านไหนครับพี่
อ่า ด้านซ้ายมาสักเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นทั้งวัน
อ๋อครับ
นะฮะ
เป็นมานานหรือยังอะพี่
ก็น่าจะเป็นมาหลายปีแล้วล่ะ
หลายปีด้วยใช่ไหมครับอืมน่าจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของไอ้ตัวข้างหลังมันด้วยเนาะแล้วแล้ววันนี้อาการที่ที่พี่กวินเป็นเนี่ย
ฮะ
ที่ที่มีเนี่ยก็คืออาการมีอะไรบ้างนะครับปวดหลัง
คือหลัง
อ่า
นะฮะแล้วก็เวลาก้มลงไปก็ไม่ถึงพื้นนะฮะ
เออครับ
แล้วก็เดินแล้วมันเจ็บขาทั้งวันเนี่ยก็เลยเดินแบบเหมือนลงเท้าได้ไม่เต็มที่
ก็เป็นเหมือนกับรองช้ำอะเนาะที่บอกผม
อ่าเหมือนรองช้ำทั้งวันอะไร
ก็เมื่อกี้เห็นเดินมารู้สึกจะเดินกระเพกกระเพกนะ
ใช่ใช่ใช่เรียกว่า
โอเคอาการตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ใช่ไหมครับพี่ยน
ใช่ครับ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าเอ่ออาการที่พี่วินเป็นเนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมอาจจะรบกวนขอ test นิดนึงอ่าเดี๋ยวพี่เดินยืนขึ้นเลยครับแล้วก็เดินไปตรงประตูเลยครับอ่าเดินไปเลยครับเดินไปเลยนะครับ
เนี่ยมันจะเจ็บส้นนะฮะ
โอเคอ่าอ่าพี่เดินพี่เดินพี่เดินมาหาผมหน่อย เดินมาแล้วก็เดินกลับไปครับผมจะดูลักษณะการเดินโอเคเดินกลับไปเลยครับ ครับเดินกลับไปครับ
ด้านซ้ายนี่
โอเคอ่าหันหน้ามาครับหยุดแล้วหันหน้ามาโอเคครับเวลาเดินแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับอ่าหยุดได้เลยครับ
ก็เจ็บเจ็บส้นเท้าฮะซ้ายเนี่ย
อ๋อยังเจ็บส้นเท้าซ้ายอยู่เนาะ
อ่า
นะครับแล้วก็ตอนนี้ปัญหาที่เป็นก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องรองช้ำที่เป็นแล้วก็
อ่าเนี่ยได้แค่นี้
ไหนลองก้มให้ผมดูถึงไหม
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้เนาะ
ประมาณเหลือประมาณเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห ใช่ครับน่าจะได้นะครับ
ยี่สิบเซน
ประมาณเกือบเกือบเกือบฟุตนึงอ่ะอ่าเอาขึ้นครับ
ยี่สิบเซน
เวลาก้มแล้วเนี่ยอันนี้คือสุดแล้วได้แค่นี้เนาะ
ฮะ
นะครับสุดแล้วอย่างนั้นเดี๋ยว
เป็นคนแก่เต็มตัวเลยเนี่ย
โอ้ยังอายุยังไม่เยอะตอนนี้ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าถือยังไม่แก่เขาเรียกว่าวัยกลางคน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นร่างกายเราเริ่มเสื่อมก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอหมอโอ้กับหมอผิงจะดูแลให้แล้วก็หลังจากเนี้ย ใช้เวลาอยู่ประมาณสักผมคิดว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงในการรักษาทั้งระบบของร่างกายของพี่วินแล้วหลังจากนั้นนะผมขอ test อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคหลังจากที่รักษาไปประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะพี่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าหนึ่ง เนี่ยหายหายปวดละ
ไม่ปวดหลังแล้วนะเบาขึ้นแล้วนะ
อ่าไม่ปวด แล้วก็ตรงที่เป็นรองช้ำเนี่ย
ครับ
ก็เดินแล้วก็เจ็บน้อยมาก
อืมก็แปลว่าอาการรองช้ำดีขึ้น
อ่า
แต่ไงอาจจะต้องรักษาต่อเนื่องอีกนิดนึง
ครับ
นะครับ
แล้วก็ส่วนความยืดหยุ่นตอนตอกเนี่ย
อ่า
เดิมเนี่ยมันยี่สิบนิ้วนะ
ใช่ตอนแรกเนี่ยตอนแรกมาเมื่อกี้ยกแขนขึ้นเนี่ย
อ่า อ่ายกแขนขึ้นแล้วพอ
แล้วก็ไม่ถึงพื้นเนาะ
ไม่ถึงพื้น
อ่าแล้วตอนนี้ทำให้ผมดูได้ถึงไหนละ ยกแขนขึ้นเลยพี่อ่าลงเลยพี่ เอ๊บ อ่า โอเคเอาแขนลงครับ อ่า
ไปได้นะครับ
โอเค
อ่า
เมื่อกี้ไม่ถึงพื้นนะอยู่ที่ประมาณฟุตหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว อ่า
รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมพี่
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นนะเพราะว่าตอนแรกที่มาเนี่ยมีอาการปวดหลัง รองช้ำ
อ่า
แล้วก็มีอาการในเรื่องของตึงคอบ่าไหล่
ตึงหมดเลย
วันนี้ผมปรับโครงสร้างให้หมดทั้งตัวเลย
ได้หมดเลยคอเคิร์
เบาสบายขึ้นแล้วใช่ไหมครับยังไงต้องกลับดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ที่มารักษากับหมอผิงหมอโอแล้วเป็นไงบ้างพี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ตอนแรกก็พอพอผมมาตอกเส้นก็นึกว่ามันจะเจ็บตลอด
อ่ะ
นะแต่นี่ก็เรียกว่าทุบเส้นแล้วกันแล้วก็มีตอกบ้าง
ครับ
นะครับ ก็ไม่ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดแต่โดนทุกดอก
อืม <laughs> ตรงจุดใช่ไหมถือว่าตรงจุด
นะตอก
เออ
ร้อยสองร้อยทีก็โดนทุกจุดนะครับ
<laughs>
แล้วก็มาเจอเอ่อหมอโอ นะตอกเส้นให้ด้วยนะเพื่อให้ยืดได้เนี่ยนะครับเออ หมอผิงเป็นคนทุบเส้น
อ่า
เจอหมอโอตอกเส้นนะ
กดด้วยตอกด้วยอ่า
อ่า ทั้งทุบทั้งทั้งตอก ทั้งดัดนะตอนนี้ผมก็
<laughs> โอเค
ถึงแล้ว
ยืดตัวได้เลยอ่า
นะถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วโอเคก็อย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยเป็นการรักษาแบบองค์รวมเนาะก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับแผนไทยทั้งหมดแล้วก็มีการตอกเส้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ตอกเส้นอย่างเดียวต้องบอกก่อนผู้ป่วยที่มารักษากับเราเราไม่ได้ใช้ศาสตร์เดียวรักษานะครับ
อ่า อ่า
เราจะใช้หลายๆศาสตร์แล้วเราจะใช้ในเรื่องของสภาพร่างกายผู้ป่วยเป็นอะไรเนี่ยเราจะรักษาตามที่เขาเป็นผมไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาถึงก็ผมก็จะตอกเส้นอย่างเดียวนวดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
อ่า
คุณเห็นผลแน่นอน อันดับที่สองเนี่ยไม่เจ็บ
อ่า
คืออาการที่เจ็บเนี่ยคือเราทนได้ไม่ได้เจ็บจนถึงขนาดเราทนไม่ได้รู้ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้เบาสบายขึ้นใช่ไหม
เบาสบาย
อืม
แล้วก็ได้การบ้านเลยเนาะอ่า
ครับ
หมอโอหมอพิงบอกว่าต้องไปลดพุง
ถูกต้อง
ได้ท่าลดพุงไปละ
อ่าเราจะมีเรามีการรักษาตัวต่อเนื่องหลังจากที่ได้บำบัดไปแล้วเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นพี่ๆยังไงต้องกลับไปดูแลตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะอ่า
อืม อ่าเปลี่ยนพฤติกรรม อ่าเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน
ครับ
แล้วก็อย่าไปทำท่าอะไรที่มันกดทับนานๆอ่าเดี๋ยวพังพังผืดจะขึ้น
อ่าถูกต้องครับ
อ่าแล้วต้องมาทุบออกอีกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ครับยังไงก็กลับไปดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับพี่กวินครับ
นะขอบคุณหมอโอกับหมอผิงด้วยนะครับ
ครับผม ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ